ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจ อาร์ โอ วี ทุกท่านนะครับ วันนี้ถูกใจสำหรับสายเติมแน่นอนครับ มีกิจกรรมเนี่ยนะครับ Mystic นะครับ Box นะอ่านะครับ มันอ่านว่า Mystic Box ใช่ไหม <laughs> ก็มีกล่องสุ่มครับที่การันตีนะครับ skin ใน สิบ ครั้งนะครับผมส่วนใครที่กดคูปองไปจนครบเนี่ยนะครับ สามร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็จะได้รับ skin ฟรีนะครับ นี่นะครับของพร้อมท่าเต้นด้วยนะอ่า skin ฟรีพร้อมท่าเต้นนะครับของอิลูเมียนะครับผมอย่างสวยครับ ขอบอกเลยครับผมว่าคุ้มสุดๆนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยนะครับกดไปแล้วนะ เจ็ด ครั้งด้วยกันนะครับ รอบนี้เหลืออีก สาม ครั้งนะครับ คูปองที่เหลืออยู่นะครับ เหลืออยู่ หนึ่งเก้าหนึ่ง ครับตอนนี้ ก็ที่กดไปแล้วนะครับถึง เจ็ด ครั้ง เพราะว่าผมเติมเงินเนี่ยนะครับ ลักษณะก็คือเอาทุกๆโปรมารวมกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แต่ละโปรเนี่ยมันจะมีโปรรายวัน โปรรายสัปดาห์นะครับ ก่อนหน้านี้ประมาณสัก เอ่อ สิบสี่ วันนะครับ ก็มีโปรนะครับฟรีเลยนะครับ ก็คือกดรับคูปองฟรีวันละ สิบ บาทนะครับ เจ็ด วันได้เลยนะครับ ใน Shopee นะครับ แล้วก็มีโปรซื้อนะครับ สิบ คูปองนะ ได้ ยี่สิบ คูปองนะครับ แล้วก็มีโปรซื้อนะครับ ยี่สิบ คูปอง เอ่อ ยี่สิบ บาทนะ ได้ สามสิบ คูปองนะ อ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆครับ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยนะครับ น่าจะได้ อ่า หนึ่ง บาทนะครับ คูปอง หนึ่ง บาทที่ Shopee นะครับ แล้วก็ซื้อได้ในราคาถูกลงนะครับ เช่น อ่า ยี่สิบแปด บาท หรือว่า อ่า หก บาท อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็สะสมมาเรื่อยๆนะครับ และตอนนี้ครับ มาลุ้นกันครับใน สาม กล่องสุดท้ายครับ ว่าจะมีอะไรเด็ดๆนะครับ กล่องหน้านั้นนะ นี่ครับ โอ้โห เรามีเหรียญนะครับ สิบสี่ เหรียญด้วยกันครับ ซึ่งแลกอะไรไม่ได้เลยครับ เพราะว่ามี skin เกือบครบหมดแล้วนะครับผม ส่วน skin ที่เหลืออยู่เนี่ยนะครับ ก็สอง skin ของน่าจะเป็น อเมลี่เหรอ อ๋อ นะครับ กับรุกนะครับผม ที่ใช้ทั้ง สามร้อย เหรียญเลยนะครับ น่าจะเป็นไปได้ยากครับ เพราะฉะนั้นครับ เราไปสุ่มกันต่อเลยดีกว่าครับผม เดี๋ยวขอดูของที่สุ่มมานะครับ นี่ครับ เจ็ด ครั้งนะครับที่สุ่มมานะครับ ก็จะมี skin ที่เราได้หมดแล้วครับ เป็นส่วนใหญ่นะ เออ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือแลกเป็นเหรียญไปนั่นแหละครับผม นี่นะครับ เลือกไปนะครับ ก็จะได้ เจ็ด รางวัลเพื่อแลกกับ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนั่นเองนะครับผม <laughs> เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราพอจะได้บัตรคัมภีร์ขั้นสูงหรือเปล่านะ อ่า เราจะได้คัมภีร์ขั้นสูงหรือเปล่านะครับ ผมก็มาเปิดกันดีกว่าครับ ครั้งที่หนึ่งครับ การันตีใน สาม ครั้งครับ โอ้โห เห็นไหมครับ เพื่อนๆ มีอีกแล้วครับ บัตเตอร์ฟลายครับผม โอ้โห เอาละครับ ปิดไปก่อนครับ หลักการันตีใน สอง ครั้งนะครับ มาดูกันครับ มาลุ้นกันต่อครับเหลืออีกสองครั้งสุดท้ายแล้วนะครับผม สามสิบเก้า คูปอง มาลุ้นกันว่าจะได้ของเลยหรือเปล่านะ โอ้โหโอกาสยากมากนั่นไงครับมาอีกแล้วครับได้รับสองเหรียญกับเจ้าหมีนะครับผมที่เป็นหมี กุ๊กหรือเปล่านะ ตัวนี้นะครับ เจ้า skin ของซูก้านะครับผมโอ้โหตายครับเนี่ยครับครั้งสุดท้ายนะครับอีกสามสิบเก้าคูปองครับ สามสิบเก้าคูปองด้านของอิลูเมียเนี่ยนะครับจะการันตีให้หรือเปล่าครับเพราะว่ารอบแรกที่ใช้ไปนะครับไม่ได้ใช้สามสิบเก้าคูปองนะใช้สิบเก้าคูปองนะโอ้โหเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ไม่ได้การันตีที่สามร้อยเก้าสิบคูปองนะครับ น่าจะเป็นสี่ร้อยเก้าคูปองนะผมว่านะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับก็โอเคครับไม่เป็นไรครับมาสุ่มครั้งสุดท้ายกันดีกว่ามาดูกันครับว่าจะ ได้ skin อะไรพิเศษหรือเปล่านะครับมา ตั้งสมาธินิดนึงครับแล้วก็แล้วก็ กดไปครับอ้าว คุณแน่ใจอ๋อเตือนครับเตือนตกใจหมดครับมาสิครับมาเลยมา เป็นโอ้โห สุดยอดครับผม เป็นลอเรียลครับว่าอ่าน่าจะเป็นไม่ใช่วาเลนไทน์ครับอ่า <laughs> เป็นลอเรียลครับอ่า อะไรอะลืมกิจกรรมฮาโลวีนนะโอ้โหไม่ใช่วาเลนไทน์นะครับเป็นลอเรียลฮาโลวีนครับไปกดรับกันก่อนดีกว่าครับนี่ครับคูปองอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบคูปองนะยังไม่ได้อีลูเมียนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องกดเพิ่มอีกหนึ่งครั้งครับผมแต่ว่าระหว่างนี้ครับเรารีบไปรับของรางวัลกันดีกว่าครับเพราะว่าถ้าไม่รับนะเดี๋ยวมันจะหายนะครับผม หนึ่ง อันนะครับ เลือกของรางวัลหนึ่งชิ้นเพื่อแลกสามเหรียญไม่เอานะ ไม่เอานะครับ ส่งของรางวัลไปยังกล่องจดหมายนะส่งก่อนครับเดี๋ยวหายครับ คุณแน่ใจที่ส่งของรางวัลนี้ไปยังกล่องจดหมายหรือไม่โอเคครับ ยืนยันก่อนนะครับส่งเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราพัก หน้าจอนี้แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูที่กล่องจดหมายกันก่อนครับมาครับมา ใน Weather Pass ครับโอ้โหฤดูกาลหน้าครับสุดยอดมากครับมี skin นะครับผมในวันเมื่อกี้ฮาโลวีนใช่ไหมรอบนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับผมวันปีใหม่ของเรานะมา กด ฮาโลวีนครับรอเรียลก่อนดีกว่าครับผมมาครับอย่างสวยครับนี่โอ้โห รอเรียลนะครับฮาโลวีน Scream ใช่ไหมครับ Scream โอเคครับโอ้เดี๋ยวขออนุญาตอวดเพื่อนๆก่อนนะครับสักครู่นะครับ เอาละครับ รอเรียลครับ Halloween Scream นะครับผม skin ที่ สามร้อยเก้าสิบหก ของผมนะครับผมถามว่าเล่นเป็นไหมเล่นไม่เป็นแล้วครับผม <laughs> อวดเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมอีกหนึ่ง skin ใหม่นะครับผม <laughs> จะบอกว่าอีกหนึ่ง skin ใหม่ใน Pokédex นะครับลืมนะครับผมเอาละครับรอเรียลครับยังสวยเลยครับผมก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับกับเจ้าอิลูเมียเมื่อสักครู่นี้นะอ่าอยู่ตรงไหนครับเลื่อนหาก่อนครับเลื่อนหาก่อนครับ นี่ครับ Mystic Box ครับเงินยังเหลืออยู่นะครับผมอ่านะครับเงินยังเหลืออยู่ที่เจ็ดสิบสี่คูปองนะครับเราต้องการอีกอ่ายี่สิบคูปองนะครับซึ่งอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับรอบแรกกดไปสิบเก้าคูปองนะครับมันลดยี่สิบบาทรอบนี้ก็เลยต้องมาชดเชยนะครับแทนที่จะได้สามร้อยเก้าสิบคูปองก็เลยต้องกลายเป็นสี่ร้อยเก้าคูปองนะครับจัดไปครับเปิดอีกสักครั้งหนึ่งครับเผื่อได้ของดีๆนะอ่านะครับผม มาดูกันครับสามสิบเก้าคูปองสุดท้ายแล้วนะครับผมจะได้ตัวพิเศษเพิ่มหรือเปล่า <laughs> ได้เจียวเซียนครับแต่ว่ามีแล้วนะครับ <laughs> โอเคครับ เราไปกดรับของกันเลยดีกว่านะครับผม skin พิเศษครับของรอเรียลครับผมอ่าอีลูเมียครับแหม <laughs> เมื่อกี้ได้รอเรียลก็เลยติดไปเลยครับอ้าวกดไปแล้วหายไปไหนวะ <laughs> กดไปแล้วไปอยู่ที่ไหนครับน่าจะไปอยู่ที่กล่องของขวัญครับผมออกไปรับของขวัญอีกรอบหนึ่งนะครับผม เอาละครับนี่ครับ Event Reward ครับรับเลยนะครับผม ฟ้าเรียบร้อยครับเปิดเลยสิครับอย่ารออะไรนะครับมาครับ รอเรียลนะครับอ่ารอเรียลอีกแล้วครับ <laughs> อิลูเมียครับโอ้โห High โอ้ High Place of อะไรอ่านไม่ออกครับ <laughs> Sunrise นะ ก็น่าจะมาจากดวงอาทิตย์แหละครับผมประมาณนั้นนะครับผมเดี๋ยวอวดเพื่อนกันครับ นะโอเคครับขออนุญาตอวดเพื่อนอีกแป๊บหนึ่งนะครับผมเป็น skin ที่สามร้อยเก้าสิบเจ็ดครับผม โอ้โห เอาละครับก็ระหว่างนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรอีกแล้วนะครับผมได้ท่าเต้นมาด้วยนะ <laughs> ก็กลับไปที่ Mystic นะครับ Box ใหม่นะครับผมอ่านว่า Mystic Box ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมแล้วก็เราก็ไป กดของรางวัลที่เราได้มีแล้ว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 หมดเนี่ยนะครับผม เลือกอัตโนมัติครับแล้วก็ไม่ส่งของนะครับแลกเป็นรางวัลเนี่ยครับแลกเหรียญสามสิบชิ้นเลยนะครับยืนยันไปครับได้อีกสามสิบเหรียญครับแล้วเราก็ไปเอา คัมภีร์กันดีกว่าครับแล้วก็ลูกแก้วด้วยนะโอ้โหโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับก็คุ้มค่าครับ แลกคัมภีร์ไปห้าครับผม เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมคัมภีร์ ระดับสูงเนี่ยนะครับเอาไปไว้สุ่มนะครับในระดับ Miracle ในระดับอะไรครับ Ultimate อะไรไปนู่นนะจะได้คุ้มค่านะครับผม แล้วก็เอ้าแลกได้อีกเหรอครับแลกได้หลายครั้งใช่ไหมงั้นเก็บคัมภีร์แล้วกันครับผม เอาละครับหมดแล้วนะครับก็น่าจะได้แค่นี้ครับเพราะว่าคงไม่สุ่มเพิ่มแล้วครับเหลือเงินอีกนะครับคูปองสามสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวเราไปกด Shopee Pay นะครับกด True Wallet นะครับผมเพื่อเอาโปรโมชั่นต่างๆสะสมให้ครบสองร้อยเก้าสิบเก้าคูปองครับแล้วเดี๋ยวเราจะไป เปิดนะครับ The Valor Pass กันนะครับในซีซั่นต่อไปนะครับผม อ่านะครับ Valor Pass ซีซั่นต่อไปนะครับซีซั่นที่สามสิบเอ็ดนะครับโอ้โหลินรัว โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับได้รอเรียลนะครับผมสุดคุ้มนะครับกับ อิลูเมียนะครับในกิจกรรมไปนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันในคลิปโปเกมอนกันต่อครับผมสวัสดีครับ